ทำไม SoftBank กิจการที่มีกำไรระดับล้านล้านถึงไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวนะคะ ถ้าพูดถึงชื่อของ SoftBank หลายคนรู้จักกันดีนะคะว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะคะภายใต้การบริหารงานของคุณมาซาโยชินะคะซึ่งเขาก็เข้าไปลงทุนในบริษัท tech ยักษ์ใหญ่ระดับโลกเยอะแยะมากมายรวมไปถึง Alibaba ด้วยนะคะเขาได้กำไรจาก Alibaba เนี่ยมาหลาย100%กันเลยทีเดียวนะและตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่กว่า 25% ใน Alibaba ด้วยค่ะแต่รู้หรือไม่คะว่า SoftBank เนี่ยนะคะเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่สามารถสร้างกำไรได้สูงสุดแต่เขาเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเลยสักบาทเดียว จริงๆ แล้วประเด็นของการเสียภาษีในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะถ้าเป็นบริษัททั่วไปภาษีนิติบุคคลจะอยู่ที่ 23% ค่ะแต่ว่าการเป็น holding company เหมือนอย่าง SoftBank ที่ไปลงทุนแล้วก็รับเงินปันผลเป็นหลักเนี่ยก็มักจะได้รับการยกเว้นภาษีหรือว่าเสียภาษีในระดับที่ต่ำอยู่แล้วแต่ SoftBank เองเนี่ยนะคะเขายังมีท่าที่บริหารจัดการเรื่องของภาษีได้อีกค่ะเพราะว่าเขามีบริษัทลูกหลายบริษัทใช่ไหมคะอย่างเคสล่าสุดในปี 2018 ที่เขาใช้ก็คือการ